นี้ก็สองโมงจะครึ่งแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะเอาออกไปใส่ข้างหลังที่เราเว้นไว้นะครับ เพื่อ เพื่อจะวางท่อนะครับ วางท่อเชื่อมคันคลองนะครับ อ่าตรงนี้มันก็จะเป็นแนวนะครับ ที่เราถมตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาปรับให้มันเป็นแนวเดียวกันนะครับ ทางนี้เดี๋ยวเราต้องเกลี่ยให้มันเป็นแนวเดียวกัน ปรับไลน์ระดับให้ดีนะครับ แนวนู้นก็จะเป็นแนวไปนู้นนะครับ ดินชุดแรก ๆ นี่มันเป็น ที่มีก้อนหินเยอะนี่นะครับ มันเป็นรถตักๆนะครับ เราไม่ได้คัดนะครับพอมันเยอะเกินนะครับ เราก็ อ่ากลัวลูกค้าจะไม่โอเคนะครับ เราก็เลยเน้นคนขับแมคโครให้เอาแมคโครมาตักนะครับ แล้วเราก็ขอให้คัดหินให้เรานะครับเพราะลูกค้าจะเอาไว้ปลูกต้นไม้ด้วยนะครับ นี่จะเป็นดินชุดข้างหลังนะครับ ที่ห้องที่ว่าเราคัดให้ลูกค้านะครับ มันก็จะมีบ้างนะครับ ที่เป็นหินก้อนใหญ่ๆนะครับ เรา ลูกค้าก็จะไม่โอเคนะครับ เราก็ต้องมาเก็บงานให้ลูกค้าคือเดี๋ยวเราจะต้องเอาไมโครเล็กนะครับ มาคัดคัดหินออกนะครับ หินที่มันใหญ่นะครับ นะครับเนี่ยพวกนี้นะครับเป็นที่ว่าเราคัดมาให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นก้อนอย่างนี้นะครับ ถ้าใหญ่เกินนี้เราก็จะเอาออกนะครับ ใหญ่ใหญ่เกินเราก็จะออกนะครับ ดินมันก็จะเป็นละเอียดถ้าละเอียดแบบนี้ลูกค้าโอเคนะครับ แต่ถ้ามันมันใหญ่เกินนะมันก็ลูกค้าเขาไม่โอเค ลูกค้าเลยบอกว่า ให้ลองส่งงานก้อนหนึ่งไร่ได้ไหมลองดูว่ามัน โอเคหรือเปล่านะครับ เราก็คัดมาให้ถ้าเป็นแบบละเอียดแบบนี้ลูกค้าเขาโอเค แต่ถ้ามันแบบนี้เกินนะเขาว่ามันเวลามันถ่ายมันถ่ายไม่ได้นะครับ อ่าก็นี้เราคัดไว้ให้ตรงนี้ที่ข้างหลังนี้ มันจะต้องเว้นไว้นะออกจากร่องน้ำมาเมตรหนึ่งนะครับ มันก็เหลือนี้ปรับไปนะครับ เราเอาจากที่ เราจะทำวางร่องน้ำทางเข้ามาออกมาใส่มันก็จะพอดีนะครับหินตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาแมคโครเล็กมาตักออกนะครับ วันนี้เราวิ่งสี่คันนะครับ วิ่งได้กี่เที่ยวในช่วงบ่ายก็หนึ่งเที่ยวนะวิ่งกันไม่ไม่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับหนึ่งเที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยวสี่เที่ยวห้าเที่ยวหกเที่ยวเจ็ดเที่ยวแปดเที่ยวเก้าเที่ยวสิบเที่ยวสิบเอ็ดเที่ยวกำลังมาอีกสิบสองเที่ยวนะครับ วันนี้ เที่ยวนี้ก็ที่มีหินเยอะนี่เพราะว่ารถร่วมมาวันแรกนะครับ เขา ไม่ได้บอกแมคโครนะครับ แล้วแมคโครก็ไม่รู้แมคโครก็เลยตักมาให้นะครับ อ่าเนี่ยจะเป็นพวกนี้เราจะเป็น ดินที่ เราคัดให้นะครับ ที่เราคัดให้เพื่อว่าให้เพราะลูกค้าเขาไม่อยากต้องการหินเราก็เอาให้ดีที่สุดนะครับ ผมยังไงผมเอาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ลูกค้าเลือกที่เราจะมั่นใจเลือกไว้วางใจให้เราดูแลแล้วนะครับ เขาเชื่อใน คุณภาพของงานเราเขาเชื่อในคุณภาพของการทำงานเราเราก็ต้องมอบสิ่งนั้นให้เขานะครับ ผมก็ทีมโชคทรัพย์เจริญนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุก ท่านนะครับที่ให้โอกาส เราได้รับผิดชอบหรือ ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ผมก็ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีนะครับว่าเก็บงานแล้วนะครับ มันจะรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วเราจะได้ลูกค้าจะยกเลิก ให้เปลี่ยนแผนเอาดิน เปลี่ยนดินใหม่นะครับถมต่ออีกสองไร่หรือว่าเราจะถมได้แค่ไร่เดียวนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมกันครับ ผมก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกทุกคนนะครับ ที่รับชมคลิปนะครับ โดยผมนะครับนิกวินิตนะครับ ผม ซี อี โอ NIC นะครับ ผมขอบคุณขอบคุณครับ